せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
นิยายเรื่องนี้นางร้ายยืนหนึ่ง บทที่ 127 ชิงลี่ตะลึงอ้าปากค้าง ไม่อยากเชื่อสายตาว่าชีวิตนี้จะได้พบเจอคนสวยกว่าหยวนเย่ชิง จากที่เธอเห็น แม้เวลานี้สตรีตาบอดผู้นั้นจะอายุมากแล้ว แต่ความงดงามก็ยังคงโดดเด่นชัดเจน แต่เธอไม่คิดว่าจะสวยล่มบ้านล่มเมืองขนาดนี้ เธอเดินตามคนกลุ่มนั้นไป ซึ่งพวกเขากำลังเดินตรงไปยังลานโล่งกว้างแห่งหนึ่ง บริเวณนั้นเต็มไปด้วยผู้คนนับร้อยกำลังยืนล้อมลานเป็นครึ่งวงกลม แม้คนจะมากมาย แต่ก็ไม่ได้พูดคุยกันเสียงจอแจนัก คล้ายกับพวกเขากำลังสงบใจ รอคอยอะไรบางอย่างมากกว่าการมาชุมนุมสังสรรค์ ด้านหน้าพวกเขาเป็นพื้นดินยกสูงขึ้นมาราวหนึ่งคืบ คล้ายเวทีขนาดเล็ก ซึ่งบนนั้นยามนี้ปรากฏชายร่างยักษ์ในเครื่องแต่งกายที่เต็มยศกว่าคนอื่น เพราะเขาเป็นคนเดียวที่สวมที่คาดศีรษะอันโต และรอยสักที่หลายคนมีตามแขนขานั้น เขาคนนี้กลับปรากฏรอยสักพาดเต็มลำตัว หากเธอคาดเดาไม่ผิด ชายผู้นี้ย่อมไม่พ้นเป็นหัวหน้าเผ่า มาถึงตรงนี้ เธอจึงค่อยนึกขึ้นได้ว่า นี่คงเป็นหมู่บ้านซ่างเหิงเมื่อหลายสิบปีก่อน เพราะแม้จะไม่ใช่สถานที่เดิม แต่สังเกตจากการแต่งกายของพวกเขาที่ใช้หนังวัวย้อมสีแดงเป็นหลัก และรอยสักตามต้นแขนทั้งสองข้างที่คล้ายกับที่เธอเคยเห็นจากโปเปียวและตานเย่ กลุ่มคณะที่ชิงลี่เดินตามนั้น เดินไปยังบนเวทีสูง ร่วมกับหัวหน้าเผ่า หญิงชราที่เดินนำหน้าก้าวออกมา พร้อมไม้เท้าสลักลายแปลกตาอันใหญ่ในมือ นางเคาะปลายไม้เท้ากับพื้นสองที น่าแปลกที่เสียงมันดังก้องไปทั่วบริเวณลานกว้าง และทันใดนั้นเสียงพูดคุยก็เงียบกริบลงทันใด ทุกสายตาล้วนจับจ้องไปที่หญิงชราด้วยท่าทีเคารพยำเกรง เมื่อไร้เสียงพูดคุยโดยสิ้นเชิง ทั่วลานในยามนี้จึงมีเพียงเสียงแมลงและลมกลางคืนหวีดหวิว แสงไฟสีส้มจากคบเพลิงอันใหญ่แต่ละจุดที่ส่องสว่างทาทับลานกว้าง ยิ่งพาให้บรรยากาศในค่ำคืนนี้เปี่ยมไปด้วยมนต์ขลัง จนเธอขนลุกชันอย่างบอกไม่ถูก เมื่อยามหนึ่งข้าได้นิมิตจากเบื้องบน หญิงชราเอ่ยปากในที่สุด นางกวาดตาไปทั่ว ราวกับต้องการสบตากับทุกคนที่ยืนรายล้อมให้ได้มากที่สุด สิ่งที่พวกเราชาวซ่างเหิงและชนเผ่าเสรีทั้ง17รอคอยมาเนิ่นนานกำลังจะมาถึงใกล้เวลาที่เด็กสาวผู้นั้นจะมาเยือนแล้ว สิ้นประโยคนั้นชิงลี่ก็มีอันต้องสะดุ้งกับปฏิกิริยาตอบสนองของเหล่าผู้ที่รายล้อมรอบด้าน พวกเขาต่างก็อุทานออกมา บางก็หันไปจับมือกับคนข้างกาย สีหน้าท่าทางของพวกเขาคล้ายกับคนที่กำลังปลื้มปิติกับบางสิ่งมากๆ กระทั่งความรู้สึกนั้นเอ่อล้นพรั่งพรูออกมาจนยากจะระงับ ไม่ว่าเด็กสาวผู้นั้นจะเป็นใคร เธอคนนั้นคงมีความสำคัญต่อชาวซ่างเหิงเป็นอย่างมาก ท่าทีของพวกเขาสะกิดต่อมให้เธออยากรู้ว่าเด็กสาวคนนั้นเป็นใคร และมีความสำคัญอย่างไรต่อชนเผ่าลึกลับนี้ ยังดีที่ดูเหมือนว่าหญิงชรากำลังจะปลื้มปิติอย่างมากเช่นกัน จึงได้เอ่ยทวนความหลังของชนเผ่าตนเอง และเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กสาวผู้นั้นที่เธอกำลังอยากรู้พอดี เนิ่นนานมาแล้วที่บรรพบุรุษของเราได้ทิ้งคำทำนาย3ประโยคเอาไว้ผ่านแผ่นศิลา ซึ่งก็คือภัยพิบัติครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับชนเผ่าเสรี และวิธีที่จะผ่านพ้นมันไปได้ เสียงแหบชราเงียบลง ดวงตาฝ้าฟางกวาดมองไปทั่วลานก่อนจะเอ่ยต่อ พวกเราสามารถผ่านพ้นมาได้แล้ว2ครั้ง เหลือเพียงประโยคสุดท้าย ภัยพิบัติใหญ่หลวงที่จะทำให้สายเลือดของชาวซ่างเหิงและชนเผ่าเสรีทั้ง17ของเราสิ้นสุดลง มาถึงตรงนี้ทุกคนต่างก้มหน้าเม้มริมฝีปาก เมื่อระลึกว่าพวกตนต้องอยู่อย่างหวาดระแวงกับคำทำนายประโยคสุดท้ายมานานเพียงใด แม้พวกเขาจะสืบทอดสายเลือดนักล่าห้าวหาญที่ไม่หวั่นเกรงความตาย แต่สิ่งที่พวกเขาหวั่นเกรงนั้นก็คือการล่มสลายของชนเผ่าและอดเป็นห่วงลูกหลานของตนไม่ได้คำทำนายของนักทำนายอาวุโสไม่เคยผิดพลาด พวกเขาได้ผ่านพ้นมาแล้ว2ครั้ง เหลือเพียงประโยคสุดท้ายเท่านั้นที่ยังไม่ได้เผชิญ ซึ่งเป็นคำทำนายที่น่าหวาดหวั่นที่สุดจากทั้งหมด เมื่อได้กล่าวถึงการล่มสลายของสายเลือดซ่างเหิงที่สืบทอดกันมายาวนานกว่าพันปี กระนั้นในคำทำนายก็ได้กล่าวถึงหนทางรอดเอาไว้ด้วยเช่นกัน เมื่อถึงคราวเด็กสาวผู้หนึ่งจะหวนกลับมา ในความหวาดหวั่นก็ยังมีแสงสว่างแห่งความหวังให้พวกเขาไขว่คว้า ดังนั้นพวกเขาจึงรอคอยเด็กสาวในคำทำนายผู้นั้นมาโดยตลอด ตั้งแต่รุ่นปู่ย่า รุ่นพ่อรุ่นแม่ มาจนถึงรุ่นตนเอง ในวันนี้ท่านนักทำนายได้นิมิตถึงสัญญาณของเด็กสาวผู้นั้นแล้ว อีกไม่นานนางก็จะมาเยือน พวกเขาจะไม่ต้องนอนตายตาไม่หลับ หรือจากไปอย่างมีห่วงถึงอนาคตของลูกหลาน ว่าจะสามารถรับมือกับคำทำนายประโยคสุดท้ายได้หรือไม่ และท้ายที่สุดแล้ว ชนเผ่าซ่างเหิงจะต้องสูญสลาย หรือสามารถรักษาเอาไว้ได้ แล้วจะไม่ให้พวกเขาปลื้มปิติได้อย่างไร ข้าจะจัดพิธีอัญเชิญนักทำนายคนใหม่ ในข้างแรมที่จะถึงนี้ หญิงชราเอ่ยขึ้นอีกครั้ง จากนั้นนางจึงเบี่ยงกายหันไปหาคนด้านหลัง ให้เด็กสาวที่ชิงลี่เพิ่งยอมรับว่าหน้าตางดงามกว่าตนเอง ก้าวออกมาด้านหน้า สตรีตาบอดคนนั้นคือนักทำนายแห่งชนเผ่าซ่างเหิง เสียงพูดคุยโดยรอบดังขึ้นทันที ชิงลี่เข้าไปใกล้ จึงได้ยินสิ่งที่พวกเขากังวลชัดเจน นางยังเด็กเพียงเท่านี้ก็จะทำพิธีอัญเชิญแล้ว เหมือนว่าพลังของนางจะยังไม่ตื่นขึ้นเลยด้วยซ้ำ นางยังไม่เคยได้รับนิมิตจากเบื้องบนแม้แต่ครั้งเดียว แล้วจะให้นางรับผิดชอบเรื่องยิ่งใหญ่อย่างเด็กสาวในคำทำนายได้อย่างไร ท่านนักทำนายผู้เฒ่าคิดอะไรอยู่กันแน่ ถึงจะส่งมอบอำนาจให้บุตรสาวในช่วงเวลาสำคัญเช่นนี้ ชิงลี่หันไปมองทางเด็กสาวที่กำลังตกอยู่ในคำวิพากษ์วิจารณ์ แม้นางจะมีสีหน้าสงบ แต่เธอสังเกตเห็นว่ามือของนางกำลังกำชายกระโปรงตนเองแน่น พลันความรู้สึกสงสารก็ผุดขึ้นมาอย่างห้ามไม่ได้ ยิ่งตัวเธอรู้ว่าในอนาคตเด็กสาวผู้นี้จะต้องพิการทางสายตา เธอก็ยิ่งเจ็บปวดอย่างบอกไม่ถูก นึกอยากเข้าไปเย็บปากพวกที่กำลังซุบซิบอยู่ด้านล่างให้ติดกันให้หมด ด้วยความหมั่นไส้เต็มที ชิงลี่จึงทดสอบเดินเข้าไปตบศีรษะชายปากมากที่อยู่ใกล้ตัวเธอที่สุด แต่ก็ต้องผิดหวังเมื่อมือของเธอทะลุผ่านศีรษะเขาไป ยังไม่ทันได้ทดลองทำสิ่งพิเรนอะไรอีก ตัวเธอก็คล้ายถูกพลังบางอย่างดึงวูบออกไปอีกครั้ง คราวนี้เมื่อลืมตาขึ้นมาอีกที ชิงลี่ก็พบว่าตัวเธอกำลังยืนอยู่กลางป่าทึบในเวลากลางวันแสกๆ มือบางยกขึ้นบังแสงแดดจ้าที่ส่องลงมากลางศีรษะโดยอัตโนมัติ ก่อนจะนึกขึ้นได้ว่าเธอไม่มีตัวตนที่นี่ แสงแดดไม่อาจทำร้ายผิวพรรณของเธอได้ จึงเอามือลง อาเหยา เสียงแหบอันแสนคุ้นเคยดังขึ้น นางร้ายสาวหัวคิ้วกระตุก อย่าบอกนะว่า เมื่อเธอหันหลังไปตามต้นเสียงก็ต้องอ้าปากค้าง นี่มันจอมพิษมู่อินในวัยขบเพาะอีกด้วย ท่านจอมพิษ ชิงลี่ยังไม่ทันหายอึ้งกับมู่อินเวอร์ชั่นหน้าอ่อนใส ก็ต้องยิ่งตื่นตะลึง เมื่อพบว่าหญิงสาวที่ทำให้ไอ้จอมพิษโฉดยืนบิดม้วนอยู่ตรงนี้ก็คือ ติงเหยานักทำนายแห่งชนเผ่าซ่างเหิง หญิงสาวคนรักที่มู่อินเฝ้ารำพึงหามาโดยตลอด ก็คือสตรีตาบอดคนนั้นนั่นเอง แม้ติงเหยาในเวลานี้จะปรากฏด้วยรูปลักษณ์ของสาวสะพรั่ง คาดว่าเวลาผ่านไปแล้วหลายปี จากเหตุการณ์ก่อนหน้าในลานหมู่บ้านซ่างเหิง ทว่าชิงลี่ก็ยังสามารถจดจำนางได้ในทันที ด้วยใบหน้าที่สวยโดดเด่น ยากที่ผู้คนทั่วไปจะลืมเลือนได้ของอีกฝ่าย นี่ให้เจ้า มู่อินยื่นดอกไม้สีเหลืองอ่อนเป็นกำให้อีกฝ่าย ข้าเดินผ่านเห็นว่ามันงดงามเหมาะกับเจ้านัก จึงแวะเก็บมาให้เจ้า มู่อินเกาแก้มตนเอง หลุบตามองพื้น เพราะไม่กล้าสบตาอีกฝ่าย อี นางร้ายสาวผู้ได้รับชมฉากรักในระยะใกล้รู้สึกคันคะเยอไปทั่วทั้งตัว เมื่อเห็นจอมพิษใจโฉดที่เธอแสนเกลียดเกี้ยวพารสีหญิงสาวต่อหน้าต่อตา นึกแช่งในใจให้เขาอกหักรักคุดจนต้องแดดิ้นตายด้วยพิษรัก แต่เมื่อเธอหันมาเห็นว่าพวงแก้มของติงเหยาเริ่มเปล่งสีแดงเรื่อ ก็อยากจะตะโกนให้เสียงตัวเองดังทะลุเข้าไป ไม่นะ อย่ารับ หนีไป ทว่าเธอที่เป็นเพียงสสารล่องลอยในโลกอดีตแห่งนี้ก็ไม่อาจทำอะไรได้ จึงได้แต่ต้องทนมองติงเหยา เอื้อมมือไปรับดอกไม้จากมู่อินมากุมไว้อย่างทนุถนอม ทั้งสองต่างคนต่างหลุบตามองพื้น ไม่มีใครเอ่ยอะไรต่อกันอีก กระนั้นบนใบหน้าหนุ่มสาว ต่างก็ประดับด้วยรอยยิ้มงดงามยากจะลบเลือน ชิงลี่ไม่อยากยอมรับว่า แม้แต่เธอก็ยังอดคิดไม่ได้ว่า พวกเขาทั้งสองเหมาะสมกันจริงๆ ขณะที่ชิงลี่เริ่มอินกับภาพตรงหน้า พริบตาเดียวกันนั้น เธอก็ถูกดึงไปยังสถานที่อื่นอีกครั้ง คราวนี้เธอยืนอยู่ตรงปลายเตียงของคนผู้หนึ่งในเวลากลางคืน แสงจันทร์ที่ลอดผ่านหน้าต่างที่ถูกเปิดทิ้งไว้ทำให้เธอเห็นว่าคนที่กำลังนอนหลับอยู่บนเตียงตรงหน้าเธอ ก็คือติงเหยานั่นเอง สตรีตาบอดผู้นี้อีกแล้ว ชิงลี่เริ่มรับรู้ถึงชิ้นส่วนปริศนาที่คล้ายโผล่แวบแวมออกมาให้เธอเอะใจสงสัย หรือการที่วิญญาณของเธอถูกดึงเข้ามาอยู่ในร่างหยวนเย่ชิง จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับนักทำนายแห่งชนเผ่าลึกลับแห่งนี้ นางร้ายสาวครุ่นคิดกับตัวเอง พลางมองร่างบางที่กำลังนอนหลับไหลอยู่บนเตียง แต่แล้วก็ต้องตกใจเมื่อจู่ๆร่างของนางก็เริ่มพลิกไปพลิกมา กระสับกระส่ายราวกับคนฝันร้าย ชิงลี่เดินเข้าไปดูใกล้ๆ เห็นว่าหว่างคิ้วของนางขมวดเป็นปมแน่น แล้วก็สงสารที่เด็กสาวอายุเพียงแค่นี้ ต้องมาแบกรับความคาดหวังความกดดันจากชนเผ่าตนเอง เพียงแค่เพราะเกิดมาเป็นบุตรสาวของนักทำนาย ชีวิตก็ไม่อาจเลือกกำหนดได้เอง อย่างอิสระเสรีเหมือนคนอื่น บางทีติงเหยาอาจยิ้มอย่างสดใสได้เต็มที่ เฉพาะตอนที่อยู่กับมู่อินเท่านั้น ยิ่งเห็นเหงื่อที่ผุดซึมตามกรอบหน้าของติงเหยา ชิงลี่ก็ยิ่งรู้สึกเวทนา เหมือนเห็นภาพตัวเองตอนเป็นวัยรุ่น ซึ่งต้องระเห็จออกจากบ้าน แล้วใช้ชีวิตอย่างล้มลุกคลุกคลาน อยู่นานกว่าจะสามารถยืนด้วยตัวเองได้อย่างแท้จริง คึกคึกพลันร่างของติงเหยาก็สั่นเทามากขึ้น จนกระเทือนไปถึงเตียงไม้ ใบหน้างดงามนั้นบิดเบี้ยว ราวกับคนกำลังเจ็บปวดทรมานถึงขีดสุด แต่เปลือกตาทั้งสองก็ยังคงปิดสนิท ทั้งที่ความเจ็บปวดทรมานขั้นนี้ น่าจะปลุกนางออกจากนิทราได้ ชิงลี่หันรีหันขวาง อยากตะโกนร้องเรียกให้คนมาช่วย ก่อนจะนึกขึ้นได้ว่าตัวเธอไม่มีตัวตนในโลกอดีตแห่งนี้ ยังดีที่อีกไม่นาน ก็มีหญิงสาวราว 3-4 คน ผลักประตูไม้กรูเข้ามา รั้งท้ายด้วยหญิงชราที่เธอจำได้แม่นว่าคือนักทำนายอาวุโสคนนั้น อาเหยา เด็กสาวหน้าตาพริ้มเพราคนหนึ่งตะโกนขึ้น แล้วปราดเข้ามาเกาะขอบเตียง คาดว่าคงสนิทสนมกับติงเหยา จึงได้ตื่นตระหนกขนาดนี้ ชิงลี่มุ่นหัวคิ้ว รู้สึกคุ้นหน้าเด็กสาวคนนี้ ยิ่งนางหันหน้าที่เต็มไปด้วยคราบน้ำตากลับมา เธอก็ยิ่งรู้สึกคลับคล้ายคลับคลาว่าเคยพบนางที่ไหนมาก่อน อาเย่ เจ้าถอยออกมาก่อน หญิงสาวคนหนึ่งเรียกนาง ไม่ ข้าจะช่วยอาเหยา เด็กสาวผู้นั้นส่ายศีรษะไม่ยอมผละออกไป ผู่เย่ เจ้าจะสังหารสหายตนเองหรืออย่างไร หนึ่งในสตรีเหล่านั้นตวาดขึ้นเสียงดังทว่านั่นไม่ได้ทำให้ชิงลี่ตกใจ เป็นเพราะชื่อที่อีกฝ่ายเรียกเด็กสาวน้ำตานองหน้าผู้นั้นต่างหาก ผู่เย่ หลิวผู่เย่ นางก็คือมารดาของหยวนเย่ชิง ข้าไม่ไป พวกท่านก็สนแต่คำทำนาย หาได้สนใจชีวิตของอาเหยา เมื่อวานข้าได้ยินกับหู ท่านผู้เฒ่า ท่านพูดว่าเพื่อให้เด็กสาวในคำทำนายปรากฏตัว ต่อให้ต้องแลกกับสิ่งใดก็ยอม นั่นหมายถึงชีวิตของอาเหยาด้วยใช่หรือไม่ เพื่อคำทำนายบ้าบออะไรนั่น ท่านยอมแม้แต่แลกชีวิตบุตรสาวในไส้ใช่หรือไม่ ผู่เย่กรีดร้องทั้งน้ำตา ราวกับคนเสียสติ สีหน้าของคนโดยรอบตื่นตะลึง ตึ้ง หุบปาก หญิงชรากระแทกไม้เท้าอันโต พลางตวาดเสียงดัง มือเหี่ยวย่นที่กำรอบไม้เท้าสั่นเทา เช่นคนที่กำลังข่มอารมณ์เต็มที่ เอานางออกไป สิ้นคำสั่งเฉียบขาด หญิงสาวร่างกายบึกบึนสองคน ก็เดินมาหิ้วปีกผู่เย่ที่ยังคงดิ้นไปมาออกไปจากห้อง พวกท่านจะฆ่าอาเหยา พวกท่านจะฆ่าอาเหยา ข้าไม่ไป แม้ตัวของนางจะถูกพาออกไปแล้วทว่าเสียงตะโกนยังคงสะท้อนก้องอยู่ในห้องขนาดเล็ก ชิงลี่ซึ่งยืนมองอยู่ไม่ไกล เห็นชัดเจนว่าดวงตาของหญิงชราแปรเปลี่ยนจากความเกรี้ยวกราดเป็นสั่นไหว ท่านผู้เฒ่า คนข้างกายเอ่ยเรียก เป็นทำนองว่าจะให้ทำอย่างไรต่อ เมื่อเห็นท่านผู้เฒ่ายืนจ้องบุตรสาวนิ่ง พริบตานั้นแววสั่นไหวในดวงตาของหญิงชราพลันวูบหายไป เหลือเพียงความนิ่งเรียบดุจผืนน้ำนิ่งสงบ จนดูคล้ายเย็นชาในความรู้สึกของชิงลี่ เอาโลหิตอสรพิษมา ทราบแล้ว หญิงสาวรับคำสั่ง แล้วจัดแจงทุกอย่างด้วยความรวดเร็ว ราวกับกลัวท่านผู้เฒ่าจะเปลี่ยนใจ ขณะนี้ภายในห้องนอนเต็มไปด้วยผู้คนยืนล้อมเตียง โดยมีหญิงสาวสองคนตรึงแขนติงเหยาที่ยังคงร่างกระตุกดิ้นไปมาเอาไว้อย่างแน่นหนา ปลายเตียงนั้นคือหญิงชราที่บัดนี้กำลังขยับปากร่ายสวดบางอย่าง และกระทุ้งไม้เท้าเป็นจังหวะ ชิงลี่สังเกตว่ายิ่งนานเข้าร่างของติงเหยาก็ยิ่งกระตุกดิ้นแรงขึ้นทุกที จนหญิงสาวอีกสองคนต้องเข้าไปช่วยตรึงขาของนางไม่ให้เตะถีบโดนผู้อื่น เหตุการณ์ตรงหน้าที่ดูไม่ต่างจากพิธีกรรมศาสตร์มืดที่เธอเคยเห็นผ่านตาในภาพยนตร์จำพวกแม่มดหมอผีทำให้เธอขนลุกวาบไปทั่วร่าง สักพักหญิงชราก็เดินไปหยุดข้างเตียงของบุตรสาว ปากของนางยังคงบริกรรมคาถาไม่หยุด นางแบมือซ้ายที่ว่างออกไป โดยที่สองตายังคงจับจ้องติงเหยาไม่คลาดเคลื่อน ชิงลี่หัวใจหล่นวูบเมื่อเห็นว่าสิ่งที่ผู้ติดตามยื่นให้หญิงชราคือมีดสั้นคมกริบเล่มหนึ่ง หรือจะเป็นอย่างที่ผู่เย่กล่าวไว้ คนพวกนี้ตั้งใจจะฆ่าติงเหยา แม้จะรู้ว่าติงเหยารอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้ได้ เพราะในปัจจุบันเธอก็ยังได้เจอกับติงเหยา แม้อีกฝ่ายจะอยู่ในสภาพสตรีตาบอดก็ตาม ชิงลี่ซึ่งเป็นผู้ชมอย่างใกล้ชิด หัวใจเต้นถี่รัวด้วยความรุ้นระทึก เธอหลับตาปีทนดูไม่ได้ เมื่อเห็นหญิงชราจดปลายมีดแหลมลงบนหน้าอกด้านซ้ายของติงเหยาทว่าสักพัก เธอก็ยังไม่ได้ยินเสียงอะไรน่าหวาดกลัว จึงค่อยๆลืมตาขึ้น แล้วพบว่านักทำนายผู้เฒ่ากำลังใช้ปลายมีดต่างพู่กันกรีดเขียนอะไรบางอย่างลงบนผิวเนื้อของบุตรสาวตนเอง มือเหี่ยวย่นของหญิงชราตวัดกรีดอย่างคล่องแคล่วไร้แววลังเล ปากก็ยังคงบริกรรมคาถาไม่หยุด คนสนิทข้างกายก้าวเข้ามาอย่างรู้จังหวะ รับมีดคืนจากท่านผู้เฒ่า แล้วจึงยื่นจอกเล็กที่ด้านในบรรจุด้วยน้ำสีดำข้นคลั่ก ซึ่งเธอคาดว่าคงเป็นโลหิตอสรพิษที่พวกเขาเอ่ยถึงในทีแรก หญิงชรารับมาถือเอาไว้ สองตาจับจ้องที่บุตรสาว ชั่วพริบตานั้นไม่รู้เธอคิดไปเองหรือไม่ ว่าเห็นรอยสั่นไหวในดวงตาของนักทำนายอาวุโสผู้นี้ กระนั้นก็เป็นชั่วพริบตาที่ไร้ความสำลักสำคัญ เมื่อสุดท้ายนางก็ตัดสินใจราดโลหิตอสรพิษลงบนรอยสักที่หน้าอกซ้ายของบุตรสาว ทันทีที่ของเหลวสีดำนั้นสัมผัสโดนผิวเนื้ออ่อนบางของติงเหยา มันก็คล้ายกับมีชีวิต และเริ่มไหลเลื้อยเป็นเส้นสายสีดำเข้าเติมเต็มรอยสักที่หญิงชรากรีดเอาไว้ ชิงลี่เบิกตากว้าง เมื่อเห็นชัดเจนแล้วว่าสิ่งที่อยู่บนหน้าอกติงเหยาคือสิ่งที่เธอเคยอ่านเจอในตำราหมื่นพิษ มันคือตราคำสาปไร้รัก แน่นอนว่าเธอที่ศึกษาตำราหมื่นพิษมาอย่างลึกซึ้งย่อมรู้จักคำสาปนี้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังเป็นคำสาปที่เธอคิดว่าน่าสนใจ ประการแรกมันคือคำสาปเดียวที่ไร้หนทางแก้ หากถูกผนึกตราคำสาปนี้มีแต่ต้องทนทุกข์และอยู่กับมันไปจนตราบสิ้นวันตายเท่านั้น ประการที่สองคือคำสาปไร้รักเป็นคำสาปเดียวที่ผลร้ายไม่ได้ตกอยู่ที่ตัวผู้ถูกสาป ทว่าเป็นคนที่ผู้ถูกสาปมีใจให้ เธอยังจำได้ถึงข้อความที่ในตำราบันทึกเอาไว้ถึงผลของการทดลองใช้คำสาปนี้กับคู่รักคู่หนึ่ง เพียงแค่ปลายตามอง คนรักของผู้ที่ถูกคำสาปนี้จะเจ็บปวดดั่งถูกแมลงนับพันนับหมื่นตัวกัดกิน เพียงแค่ผิวสัมผัสถูกกันเล็กน้อย คนผู้นั้นจะรู้สึกเจ็บปวด ราวกับถูกบดกระดูกด้วยทัณฑ์ทรมาน แม้สิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นกับตัวผู้ถูกคำสาปเลยก็ตาม ทว่าใครที่ไหนจะทนเห็นคนที่ตนเองรักต้องเจ็บปวดทรมานได้ ผู้ที่ต้องคำสาปนี้มีแต่ต้องจำใจแยกห่างจากกันให้ไกลที่สุดเท่านั้น ไม่ต้องสงสัยเลยว่าคำสาปนี้มีขึ้นเพื่อทำลายความรักระหว่างติงเหยากับมู่อิน ไม่ทันไรหลิวผู่เย่ก็พรวดพราดเข้ามาด้วยสภาพกระเซอะกระเซิง เมื่อเด็กสาวเห็นตราบนหน้าอกของสหายก็รู้ทันทีว่าสายไปเสียแล้ว นางเข่าอ่อนทรุดลงกับพื้น ครางเสียงแผ่วในลำคอ พวกท่านโหดเหี้ยมเกินไปแล้ว นี่คือหน้าที่รับผิดชอบของนางในฐานะผู้สืบสายเลือดนักทำนาย สิ้นเสียงราบเรียบทว่าเย็นชาไปถึงขั้วหัวใจนั้น เธอเห็นผู่เย่ตวัดสายตาที่เต็มไปด้วยความผิดหวังเสียใจและความเคียดแค้นมองหญิงชราผู้นี้เป็นสายตาที่บ่งบอกได้ว่าไม่เหลือแล้วซึ่งความเคารพนับถือใด เพียงพริบตาชิงลี่พลันถูกพลังบางอย่างฉุดกระชากออกมาจากที่แห่งนั้น
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ